สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมโอชิมาแล้ว วันนี้ผมออกมาเล่นข้างนอกบ้านกับเพื่อนๆแล้วนะครับ ขี่สามล้อไฟฟ้ามานะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ขี่รถสามล้อไฟฟ้า ออกมาเล่นกับเพื่อนๆนะครับ มาเล่นในที่สาธารณะศาลากลางของหมู่บ้านนะครับ ที่ประชุม หรือว่าที่ออกกำลังกายของหมู่บ้านของผม ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณผู้ที่ซื้อรถสามล้อไฟฟ้าให้ผมนะครับ ทำให้ผมได้มีโอกาสออกมาเที่ยวนอกบ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่ใช่เพื่อนหรอกน้องนะ เป็นน้อง ตอนนี้เขายังไม่มาเล่นออกกำลังกายกัน ผมมาก่อนนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโดยแผงทุเรียน คุณบอสฟิล์มและเจ๊แนน สามารถติดตามพี่เขาได้ทาง TikTok และก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนโดย ร้านคลินิกแบตเตอรี่เวียงสระ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ และ Facebook ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ